ยศและลาภหาบไปไม่ได้แน่ มีเพียงแต่ข้าวในนาพออาศัย มัวหนักยศจะกินกับอะไร ข้าวปลูกไว้ให้ใครมาช่วยทำ อย่ามัวหนักยศอยู่เลย ทางใครทางมัน <laughs> หนักก็หนักไป ผู้มันผู้หนัก ข้อยบ่หนัก ข้อยม่วนกับอยู่กัน ได้อยู่ท่งไฮ่ท่งนา จวด แล้วแล้ว เฟียงกองหนึ่ง สำหรับมื้อนี้ เมียแอแลพี่น้อง เซามีแฮงก่อน หลับอยู่เทิงนี้ก็สิเป็นหยังต้น เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งก่อน ขึ้นลงผู้เดียว ขาตั้งกล้องตั้งไว้ก็โงยตึมโงยตึมพี่น้องเอ้ย เอามาเบิ่งบรรยากาศครับ กับรถคู่ใจคุณพารวย ภาพมุมสูงบ่แม่นโดรนนะครับเด้อนี่ อยู่เทิงรถขนเฟียง รถขนเฟียง บรรยากาศ ฝั่งพุ้นก็โคกหนองนาของบ่าวก้องของน้องไผ่ล่ะครับ โคกหนองนา ลาพินแคนนะครับผม ตอนนี้ก็เอาฟางขึ้นหนึ่งรถ วันหยุดก็ได้มาเป็นเกษตรกรนะครับ วันธรรมดาก็ไปเป็นผู้รับใช้ประชาชนไป นี่แหละวิถีที่เฮาเลือกครับพี่น้องเอ้ย มักแนวใดก็เฮ็ดเอา ผู้ลางคนก็มักย่างห้าง ผู้ลางคนก็มักไปเที่ยว ผู้ลางคนก็มักเล่นกีฬา แต่ว่าบ่าวก้องมาอยู่นำท่งไฮ่ท่งนา เมื่อยปานใดก็ม่วน ฮ้อนปานใดก็ม่วนครับผม ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่ได้ขึ้นเด้รถขนเฟียง หนึ่งต้องเฮ็ดเอา สองต้องบ่ย้านคาย สามต้องดู เออ บ่แม่นดู <laughs> มันบ่มีคนเฮ็ด มันบ่มีคนเฮ็ดก็เลยต้องเฮ็ดนะครับผม ความสูงประมาณ 3 เมตรกว่า ตกลงมาเนี่ยก็ดังแอ๊บเลยพี่น้อง ไปเอาเฟียงลงก่อนครับ การขึ้นเฟียงมันต้องยำยำยำเพื่อให้ได้หลายๆเด้พี่น้อง เอาไปรถหนึ่งมันได้กองหนึ่งรถ เหลืออยู่ห้องนั่นครับ เหลืออยู่ห้องนั่นแหละ ยำไปยำไป วันหยุดก็มีเวลาเฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย มีความสุขดี บรรยากาศภาพมุมสูง มาฝากพี่ตอนน้อง บ่แม่นหยังเด้ อยู่เทิงรถขนเฟียง พากันเก็บเฟียงแล้วไปพี่น้อง ผู้เลี้ยงงัวเฮา บ่าวก้องก็ได้สองรถ สองรถแล้วครับ ฝั่งทางพุ้นก็นา เพราะนาที่บ่ทันได้เก็บครับผม โคกหนองนาบ่ทันได้เก็บ มาเก็บนาที่เพิ่นให้เช่าก่อนนะครับ อยู่ใกล้ๆ กัน นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ลูกน้องเฮา ผู้ลางคนก็ว่าเจ้าคือบ่อัด อัดมันก็มีค่าใช้จ่ายเนาะ ของเอาแบบโบราณเฮานี่ล่ะ จักประหยัด บ่เป็นหยังเด้ ลูกถ่ากินอยู่ อันใดประหยัดได้ก็ประหยัดไปพี่น้องเฮา ลุยครับ เก็บภาพมุมสูงมาฝากครับ เด็กๆ แม่กับลูกเขากำลังอ้อนกัน เจ้ากฐินกับแม่เขากำลังเคี้ยวเอี้ยง ไปทางพุ้นครับ โอ้ นี่บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย ความสุขของชาวไฮ่ชาวนาเฮา เอาข้าวขึ้นแล้วก็มีหม่องล่ามงัวบาดนี้ บ่ได้อยู่เพิ่งโดนเนี่ย อยู่รถขนเฟียง กับคุณพารวย คู่ใจของบ่าวก้องนี่แหละ คุณพารวย ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อ สู้ไปนำกันครับพี่น้อง ผู้เลี้ยงงัวเฮา ซ้ำนี่ละค่อยฮ้อน กี้นี่อยู่เทิงพุ้น ไปเล่นต้นรถข่อยละ คุณพารวย กู้ชีวิตมา 4 ปี 5 ปีแล้วครับ อย่างนี้เลย พามาเบิ่งภายในหน่อยหนึ่ง โตโยต้าไฮลักซ์ฮีโร่ รุ่นนี้ซื้อมา 45,000 กระจกไม่มี เอาแต่สิหลุด เอาแต่สิบ่หลุด เบาะกำมะหยี่นะครับเด้อ นี่บ่ธรรมดาเด้ คอนโซล เบิ่งคอนโซล เบิ่งคอนโซล เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ แจ๋ว ไปเฮา เส้นทางที่เราเลือก อาจจะเป็นลูกรังหน่อย เพราะเขายังไม่ได้เอาคอนกรีตมาลง <laughs> วิถีชนบทครับพี่น้องเอ้ย เห็นว่าเขาเปิดประทุนเขาก็ขี่ได้อยู่เด้อ คุณพารวยเฮา มันเป็นรถอเนกประสงค์อะพี่น้อง ขนข้าว ขนฟาง ขนฝุ่นลงนา ขนไม้ที่เราตัดไปทำฟืนได้ เสียดายอยู่ดอก ว่าจะปล่อยอยู่เสียดาย แต่ว่าก็ถ้ามีผู้สนใจก็ทักเข้ามาละกันพี่น้อง ไฮลักซ์ฮีโร่ สภาพโดยทั่วไปก็ใช้งานได้ รถสำหรับลงทุ่งลงท่า